สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งจะมาพูดคุยเรื่องสมองนะคะ ว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนหนึ่งทำอะไรบ้าง มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าทำแล้วแบบว่าเฮ้ยมันได้ผลหรือเปล่าดียังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาก็จะถ้าตื่นตีสี่นะคะ บางวันก็จะตื่นตีสี่บางวันก็จะตื่นตีห้าอันนี้แล้วแต่นะคะไม่ได้ระบุไม่ได้คิดว่าแบบว่าต้องตื่นวันไหนเวลาไหนมันก็จะเป็นไปตาม ร่างกายเรานะคะ ก็คือหนึ่งตื่นตีสี่ประมาณตีสี่ถึงตีห้าแล้วแต่วันเสร็จแล้วก็จะทำสมาธิจนถึงประมาณชั่วโมงกว่าแล้วแต่ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะออกกำลังกาย เล่นโยคะบ้าง เดินบ้าง วิ่งบ้าง คาร์ดิโอบ้าง แล้วแต่ อาทิตย์หนึ่งหนึ่งก็จะทำอยู่ประมาณออกกำลังกายประมาณ 3 วันนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะแบบทำนิดๆหน่อยๆ ก็คือทำความสะอาดบ้าน ทำล้างห้องน้ำ ทำ ล้างซิงค์ในบ้าน ก็คือก็รวมๆก็คือทำความสะอาดบ้านนะคะ ให้เรารู้สึกว่าแบบมัน บ้านเราน่าอยู่นะ คือมองไปทางไหนก็สะอาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับแบบว่าเราได้ fresh ร่างกายนะคะ เราเห็นอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาสวยๆงามๆนะคะ แล้วก็ระหว่างวันถ้าวันไหนมีเวลาหนึ่งก็จะนั่งสมาธิระหว่างวันนะคะ แล้วก็ตอน ก่อนนอนก็จะสมาธิสักประมาณแล้วแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยก็ทุ่มครึ่งก็จะเริ่มทำสมาธิแล้วนะคะ บางวันก็2 ทุ่มบางวันก็3 ทุ่มแล้วแต่ว่าเราอะว่างหรือว่าแบบมีธุระอะไรต้องทำหรือเปล่า ก็จากทุ่มครึ่งไปจนถึง3 ทุ่มนะคะพูดง่ายๆก็คือหนึ่งก็จะเริ่มทำสมาธิ ในการทำสมาธิของหนึ่งก็คือ คิดว่าแบบว่าตัวเองอะอยากทำอะไร ประสบความสำเร็จ คือเหมือนตัวหนึ่งเองอะหนึ่งก็จะบอกเลยว่า ฉันอยากทำคลิปออกมานะฉันอยากมาแชร์นะฉันอยากจะมาแบ่งปันนะ อยากจะให้คนแบบว่า เอา ความรู้ที่เรามีเอาประสบการณ์ที่เราทำเนี่ย ไปใช้เผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้างตอนแรกอะหนึ่งไม่คิดนะว่าหนึ่งจะออกมาทำคลิปแต่ว่าพอหนึ่งเห็นผลลัพธ์อะการที่เราทำสมาธิอะมันมีผลลัพธ์อะผลลัพธ์อะไรบ้างหนึ่งก็เลยแบบทำให้หนึ่งอยากจะมาแชร์นะคะมันนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำไมหนึ่งต้องทำคลิปนะคะก็คืออยากจะแบ่งปัน อยากจะให้คนที่เขาแบบว่า ไม่แน่ใจหรือว่า เอ้ย ไม่เคยรู้จักมาก่อน หรือว่าทำแต่ทำไม่ได้ ก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังเริ่มนะคะ ที่กำลังหัดว่าแบบ สมาธิมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็ค่อยๆทำไปค่ะ ต้องเข้าใจว่าสมองเราอ่ะ เราฝึก เราโดนฝึก เราโดน สั่ง เราโดน คือเราทำแบบอย่างที่เราเคยทำเนี่ย มานานแค่ไหนแล้ว เนี่ยเราเพิ่งทำสมาธิไม่กี่วัน มันเป็นธรรมดาค่ะ ที่แบบว่าเราจะแบบฟุ้งซ่านคิดเรื่องอื่น คิดแต่เรื่องเก่าๆ ก็บอกตัวเองนะคะว่าเรื่องเก่ามันผ่านไปแล้ว แต่เรื่องใหม่เนี่ยที่มันจะเข้ามาหาเราเนี่ย มันดีกับเรามากกว่า พยายามปัดมันออกไปนะคะ เรื่องเก่าๆ ไม่ต้องไปคิดนะคะ ให้คิดเรื่องใหม่ คิดเรื่องที่ว่าแบบว่า พรุ่งนี้อนาคตฉันจะเป็นยังไง อาทิตย์หน้าอนาคตฉันจะเป็นยังไง ฉันอยากได้อนาคตแบบไหน ให้เราอะคิด ให้เราจินตนาการว่าเราอยากได้อนาคตแบบไหน เหมือนตัวอย่างอย่างที่หนึ่งนะคะ หนึ่งก็จะแบบว่าตื่น ยังไม่ตื่นเลยก่อนนอนเนี่ยก็จะคิดแล้วว่าแบบว่าพรุ่งนี้นะ ฉันอยากทำคลิปนะ ฉันต้องทำคลิปแบบนี้แบบนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ดี อยากจะแบ่งปัน อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าทำสมาธิแล้วมันดี ก็เลยแบบว่า ก็คือจะคิดไว้ตั้งแต่กลางคืนว่าแบบว่า ไม่ได้มีสคริปต์ด้วยนะ ที่พูดนี่คือแบบถึงไม่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะว่าไม่มีสคริปต์ ก็คือจะพูดแบบสดๆเลยว่าเราคิดอะไร เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงของเรานะคะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะแบบว่า ต้องมีสคริปต์ เพราะเราอะมั่นใจว่า เราทำแบบนี้ เราก็พูดไปตามที่ใจเราทำ สิ่งที่เราทำออกไปทุกๆอย่างเราจำได้ว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาก็เนี่ยแหละ ออกกำลังกายแล้วก็กลางคืน กลางวันถ้ามีเวลาก็จะทำสมาธิ ครึ่งชั่วโมงก็ได้ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ แล้วแต่นะคะ อย่างเพื่อนๆแบบเบรกกินข้าวเที่ยง อยากทำสมาธิ ก็นั่งทำที่โต๊ะทำงานได้นะคะ แค่10นาทีคุณก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนเราแบบได้นอนกลางวันอะสักงีบอะมันเหมือนมากเลยนะ เราร่างกายเราแบบเครียดเครียดมาเจองานเจออะไรก็ไม่รู้ที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรานั่งสมาธิสัก10นาทีนะ มันช่วยได้ มันก็จะทำให้แบบตัวเราเบาขึ้น จิตเราแบบนิ่งขึ้น เราโฟกัสกับงานของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ อะไรดีๆอ่ะหนึ่งว่าสิ่งดีๆอ่ะมันวิ่งเข้ามาหาหนึ่งเยอะนะ โดยที่แบบเราไม่ได้ร้องขอ เราไม่ได้คิดด้วยว่าแบบว่า เอ้ย คนนี้จะเอาของมาให้ หรือว่าอยู่ดีๆเราได้โบนัสอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยอันเนี้ยมันเกิดขึ้นกับหนึ่งนะคะโดยที่แบบเราไม่รู้ว่า แต่ละวันเราจะเจออะไรบ้าง แต่ถ้าเราคิดว่า เราอยากได้อะไรในแต่ละวันอันเนี้ยคือส่วนตัวหนึ่งนะหนึ่งคิดเลยว่าหนึ่งอยากได้อะไรบ้างอยากเห็นอะไรบ้าง แล้วสิ่งดีๆอ่ะมัน ก็จะเกิดขึ้นกับเรา มันเหมือนเป็นกฎแรงดึงดูดเนาะที่แบบว่า เราปล่อยพลังงานที่แบบดีๆออกไปแล้วพลังงานดีๆมันก็จะย้อนกลับเข้ามาหาตัวเรา พอเราทำสมาธิเสร็จนะคะ ตอนกลางคืนก่อนนอนก็ให้เราบอกตัวเองว่า เนี่ย ฉันจะเป็นคนใหม่แล้วนะฉันจะเป็นคนคนนี้นะ คนคนนี้ต่อไปอ่ะคือฉันนะในอนาคตฉันจะเป็นคนคนนี้ให้ได้อันเนี้ยคือหนึ่งพูดกับตัวเองนะก่อนนอนแล้วก็ขอบคุณตัวเอง รักตัวเองจากที่เมื่อก่อนอ่ะไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยเป็นคนที่แบบคิดถึงแต่คนอื่นตลอดใครมีปัญหาอะไรก็ไปคิดกับเขา ทั้งที่ความเป็นจริงอ่ะคือแบบ มันไม่ใช่แบบเราไปรับผิดชอบแทนเขาไม่ได้อ่ะถึงมันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อันเนี้ย มันทำให้หนิงรู้แจ้งมากว่าแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคุณไปคิดแทนเขาไม่ได้ ไม่ได้เลยแม้แต่เรื่องเดียว สิ่งที่หนิงต้องคิดคือเรื่องของตัวเองเท่านั้น แล้วพอเรามาคิดถึงตัวเองปุ๊บ บางคืนก่อนนอนอ่ะหนิงคิดถึงตัวเองใช่ไหมเห็นตัวเอง แล้วก็จะแบบ เราก็จะส่งความรักให้ตัวเองก่อนนอนนะคะ ส่งความรักให้ตัวเองกอดตัวเองขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่แบบว่าเอ้ยวันนี้แบบทำไมเธอแบบคิดดีขนาดนี้ทำไมเธอแบบว่า เธอเป็นคนที่แบบ น่ารักขนาดนี้คือไม่เคยหลงรักตัวเอง มากขนาดนี้มาก่อนไม่เคยมองเห็นตัวเองด้วยซ้ำแต่วันหนึ่งที่เรามองเห็นตัวเองอะถ้าเราทำสมาธิมากพอนะคะเราจะมองเห็นตัวเอง เราจะแบบรักตัวเองมาก ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะแคร์ตัวเราเองถ้าแบบเฮ้ยเราจะมาทำร้ายสมองเราไม่ได้นะเพราะว่าสมองอะมันแยกไม่ออกว่า ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราคิดอดีตเนี่ยมันเป็นอดีตนะมันผ่านมาแล้วนะสมองเรามันแยกไม่ออกนะคะ แล้วมันเป็นอนาคตนะเราคิดแต่เรื่องดีๆนะที่เราจะแบบว่า มีความสุขหรือว่าแบบ ไปเที่ยวที่ไหนอะไรที่ที่มันสวยๆงามๆอ่ะเราคิดอ่ะสมองเรามันไม่รู้นะว่าอันนี้เรื่องจริงอันนี้ไม่ใช่นะเรื่องหลอก มันแยกไม่ออกนะคะก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่า อยากจะให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะลองทำสัก7วันก็ได้ ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ในระหว่าง 7 วันนี้นะคะ ที่เราทำแบบว่า ไม่ใช่แค่สมาธิอย่างเดียวนะ มันเหมือนในระหว่างวันอะเราก็ต้องคิดถึงตัวเราด้วย คิดถึงว่าแบบ ฉันอยากได้ชีวิตแบบไหน ให้เราออกแบบอนาคตเราในลองทำสัก 7 วันดูนะคะ ว่าแบบอยากได้อนาคตแบบไหน อยากได้รถแบบไหน อยากได้บ้านแบบไหน ก็ให้ใส่รายละเอียดเข้าไปนะคะ เหมือนถ้าเราอยากได้บ้านก็ให้เราระบุสีบ้าน ห้องนอนมีกี่ห้องนอน แต่ละห้องนอนเป็นยังไง ห้องครัวเป็นยังไง ห้องรับแขกมีโซฟาแบบไหน ครัวใช้แกรนิโตอะไร สีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ให้เราใส่ detail เข้าไปเยอะๆนะคะ มันเหมือนจุกจิก มันเหมือนจู้จี้นะ แต่ทำไปเถอะค่ะ มันดีสำหรับตัวเรา เพราะว่าเราคิดเรื่องคนอื่นมามากพอแล้ว ต่อไปนี้เราจะคิดถึงแต่ตัวเราเองนะคะ ให้แบบว่าให้โฟกัสอยู่ที่ตัวเรา ให้บอกตัวเราไว้ว่า ฉันจะไม่คิดถึงคนอื่น ฉันจะคิดถึงตัวฉันเอง ฉันจะคิดถึงอนาคตฉันเอง ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตฉัน เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราก็จะแบบว่า เหมือนกับมาฟุ้งซ่านอะคิดแต่เรื่องคนอื่น คิดคิดอยู่นั่นแหละ มันก็จะวนไปวนมาวันหนึ่งเราคิดความคิดเราตั้งไม่รู้กี่หมื่นล้านความคิดนะคะ ก็เลยแบบว่าอยากจะมาแชร์ อยากจะมาแบ่งปันว่าเนี่ยคือความคิดของหนิงว่าในแต่ละวันอะว่าหนิงคิดยังไงนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า หรือว่าถ้ามันไม่ได้ผลมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าคุณไม่ได้จ่ายตังค์เรื่องความคิดนี่ ความคิดมันฟรี อย่าลืมนะคะว่ามันฟรี ถ้าเราไม่คิด ให้ตัวเราเองก็ไม่มีใครมาคิดให้เราค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ